สวัสดีค่ะเด็กๆ ชั่วโมงวิทยาศาสตร์กับครูน้ำ เราก็ได้มาเรียนวิทยาศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้หน่วยที่เจ็ดของเราใกล้จะจบแล้ว เรื่องดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และดาวค่ะ ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวเย็นลงนะ เด็กๆควรใส่เสื้อผ้าหนาๆไว้นะคะ ตื่นเช้ามาก็ รีบล้างหน้าแปรงฟันเตรียมตัวให้พร้อม จะได้มาเรียนออนไลน์กัน เดี๋ยวให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ อธิบายสาเหตุที่มองไม่เห็นดาวส่วนใหญ่ในเวลากลางวันได้ สังเกตวัตถุบนท้องฟ้าตามธรรมชาติที่พบในเวลากลางวันและกลางคืนได้ ส่วนอุปกรณ์การเรียนที่เด็กๆต้องเตรียมนะคะ ดินสอ ยางลบ สีไม้ ไม้บรรทัด และกระดาษ เอ สี่ จำนวนหนึ่งแผ่นค่ะ ก่อนจะเรียน ครูน้ำมีเพลงมาฝากหนึ่งเพลงค่ะ ลองไปฟังกันดูนะคะ เพื่อจะหายง่วงค่ะ
กลางวัน เรามองเห็นสิ่งต่างๆถนน หนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิด ไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟ ช่วยให้เห็นเอ่ย กลางวัน เรามองเห็นสิ่งต่างๆถนน หนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิด ไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟ ช่วยให้เห็นเอ่ย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้ฟังเพลงแล้ว เด็กๆหลายคนคงจะหายง่วงนอนกันแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเรามาเรียนกันดีกว่าค่ะ กลางวันและกลางคืน ช่วงเวลาตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้าไปจนถึงดวงอาทิตย์ตกดิน เรียกว่าเวลากลางวัน และช่วงเวลาตั้งแต่ดวงอาทิตย์ตกดินไปจนถึงเวลาดวงอาทิตย์ขึ้น เรียกว่าเวลากลางคืน ในเวลากลางวันเราจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้าด้านหนึ่งและตกทางขอบฟ้าอีกด้านหนึ่ง ส่วนเวลากลางคืนเราจะเห็นดวงจันทร์และดาวต่างๆ ถ้าสังเกตดวงจันทร์และดาวต่างๆ ต่อเนื่องกันเราจะเห็นดวงจันทร์และดาวต่างๆ ขึ้นจากขอบฟ้าด้านหนึ่งและตกทางขอบฟ้าอีกด้านหนึ่ง เช่นเดียวกับดวงอาทิตย์ค่ะ เด็กๆเริ่มงงกันหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอต่อไปนี้กันดีกว่าค่ะ
ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองสิ่งใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและโพล่าจะพาไป
ตอนอะไรอยู่บนฟ้า ว้าวกว้างจังเลยอย่างนี้ต้องวิ่งเล่นได้เต็มที่แน่ๆเลยอ่ะ
แรงเยอะจังเลยนะลิปดา เดินมาตั้งไกลยังไม่เหนื่อยอีกเหรอ
โพล่าก็หัดออกกำลังกายซะบ้างสิแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
อ้าวลิปดาโพล่าถ้าจะวิ่งเล่นกันก็อย่าไปไกลกันนักนะแล้วก็ระวังกันด้วยนะ
ค่ะ
ครับ ลิปดา ลิปดา หยุดก่อน ดูเมฆบนท้องฟ้าสิ เมฆดำมาเชียวอะ
แย่แล้วอย่างนี้ฝนตกแน่ๆเลยอ่ะรีบหลบกันเร็วโพล่าโธ่เอ้ยมาเที่ยวทั้งทีฝนดันตกซะได้น่าเบื่อจังเลยอ่ะ
ฝนแบบนี้ไม่นานก็น่าจะหยุดตกละมั้ง เห็นมาหยุดแล้ว
ดูนะสิโพล่ารุ้งสวยจังเลยอ่ะ
ว้าวจริงด้วย
โพล่าลิปดามากินข้าวกันได้แล้วจ้า
ค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างมาตั้งแคมป์กันสนุกไหมโพล่าลิปดา
สนุกค่ะตอนกลางวันหนูได้เห็นสายรุ้งเส้นเบ้อเริ่มเลยล่ะค่ะ
แต่น่าเสียดายนะครับพอกลางคืนก็มืดสนิทไม่เห็นมีอะไรสวยๆเหมือนตอนกลางวันเลยอะครับ
ตอนกลางคืนก็มีอะไรสวยๆอยู่บนท้องฟ้าเหมือนกันนะเพียงแต่ตอนนี้มีเมฆเยอะเดี๋ยวพอไม่มีเมฆทั้งคู่ก็จะได้เห็นเอง
ว้าวสวยจังเลย
เป็นยังไงลิปดาโพล่า นี่ถ้าอยู่ในเมืองคงไม่ได้เห็นท้องฟ้าแบบนี้หรอกนะ
ที่ส่องแสงวิบวับบนฟ้าคืออะไรคะลิปดาไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะ
ที่ส่องแสงอยู่บนฟ้าเรียกว่าดวงดาวจ้า เห็นแบบเนี้ยแต่รู้ไหมความจริงดวงดาวก็อยู่บนท้องฟ้าตอนกลางวันเหมือนกันนะ
เอ๊ะ แต่เมื่อตอนกลางวันลิปดาไม่เห็นมีดวงดาวบนท้องฟ้าสักดวงเลยนะคะ
งั้นลิปดากับโพล่าลองมาเปรียบเทียบกันดูซิว่าบนท้องฟ้าตอนกลางวันกับกลางคืนมีอะไรอยู่บ้างและแตกต่างกันยังไง
ท้องฟ้าตอนกลางวันก็มีท้องฟ้าสีฟ้าดวงอาทิตย์ก้อนเมฆแล้วก็สายรุ้งค่ะ
ส่วนท้องฟ้าตอนกลางคืนก็มีท้องฟ้าสีน้ำเงินเข้มมีก้อนเมฆด้วยแล้วก็ดวงจันทร์กับดวงดาวครับ
ถูกต้องแล้วจ้า
อ้าวแต่ที่ลิปดาพูดออกมาตอนกลางวันไม่เห็นมีดวงดาวเลยนี่คะ
ตอนกลางวันก็มีดวงดาวนะเพียงแต่เราแค่มองไม่เห็นเท่านั้นจ้า
เอ๊ะทำไมล่ะคะ
งั้นเดี๋ยวให้อาจารย์กั๊กผู้เชี่ยวชาญเรื่องท้องฟ้าเป็นคนอธิบายดีกว่านะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับอาจารย์กั๊ก
รบกวนอาจารย์กั๊กช่วยอธิบายเรื่องวัตถุบนท้องฟ้าให้ลิปดากับโพล่าฟังหน่อยนะครับ
ได้เลยครับ โลกของเรามีลักษณะเป็นทรงกลมและหมุนรอบตัวเองไปพร้อมกับหมุนรอบดวงอาทิตย์เพราะอย่างนั้นด้านที่หันหาดวงอาทิตย์ก็จะเป็นเวลากลางวันส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเวลากลางคืนเองจ้าซึ่งดวงดาวทั้งหลายเนี่ยมันก็มีอยู่ทั่วในอวกาศ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถเห็นดวงดาวจากที่ไหนหรือเวลาไหนบนโลกก็ได้แต่ที่เวลากลางวันเรามองไม่เห็นดวงดาวหรือดวงจันทร์ก็เป็นเพราะว่าแสงจากดวงอาทิตย์ที่เป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้โลกเราที่สุดจะสว่างจนทำให้เรามองไม่เห็นดวงดาวอื่นๆนั่นเองครับซึ่งเวลาที่เราอยู่ในเมืองตอนกลางคืนแล้วมองไม่ค่อยเห็นดาวก็เพราะแสงไฟในเมืองน่ะสว่างมากเช่นเดียวกันจ้า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เองอะแล้วสายรุ้งล่ะคะเกี่ยวอะไรกับดวงอาทิตย์หรือเปล่าเพราะลิปดาไม่เคยเห็นสายรุ้งเวลากลางคืนเลยอะค่ะ
มันต้องเกี่ยวแน่นอนอยู่แล้วล่ะจ้าคงจะสังเกตเห็นกันนะว่าสายรุ้งน่ะมักจะเกิดหลังจากที่ฝนตกใช่ไหมสายรุ้งที่เราเห็นน่ะเกิดจากแสงอาทิตย์สะท้อนผ่านละอองน้ำในอากาศทำให้เราเห็นเป็นสีเจ็ดสีนั่นเอง
ขอบคุณค่ะอาจารย์กั๊กที่ช่วยอธิบาย
ช่วยอธิบายครับ
ไม่เป็นไรจ้าอาจารย์ยินดีเสมอ
วันนี้ก็ดึกแล้วไปนอนกันได้แล้วนะ
ค่ะ
โอ้ เฮ้ยตกใจหมดเลยลิปดาตื่นเช้าได้ด้วย
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงอะโพล่า ถ้าลิปดาจะตื่นเช้าก็ทำได้อยู่แล้ว
แล้วนี่ลิปดาทำอะไรอยู่อ่ะ
นี่ไงกล่องจำลองท้องฟ้า ลิปดาเอากล่องเปล่าที่เหลือกับกระดาษสีมาติดมาจำลองท้องฟ้าสวยๆเอาไว้กลับไปให้คุณแม่ดูไง
โอ้โหเจ๋งไปเลยขอโพล่าทำด้วยสิ
ได้เลยก่อนอื่นก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนก็มีกล่องกระดาษสีและก็ด้ายหรือเชือกเอากล่องมาเปิดด้านหนึ่งเอากระดาษสีข้างในด้วยสีท้องฟ้าตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน แล้วตัดกระดาษสีเป็นของต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้าติดด้วยเชือกแล้วก็เอามาติดในกล่องแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ว้า
ว้าว
ว ดี ไอวาย
ดี ไอวาย
ง่ายนิดเดีย
ง่ายนิดเดียว
ว
ทำอะไรน่าสนุกจังเลยนะ เก่งกันทั้งคู่เลย
<laughs> เก่งไหมล่ะคะ
แต่ลิปดาโพล่า เห็นไหมว่าของที่อยู่บนท้องฟ้าน่ะเคลื่อนไหวได้ด้วยนะ ทำไมเราไม่ทำให้ของที่อยู่ในกล่องจำลองท้องฟ้าเคลื่อนที่ได้ด้วยล่ะ
แล้วจะทำยังไงดีล่ะครับ
เราก็เจาะช่องที่ด้านบนของกล่อง แล้วร้อยเชือกผ่านช่องนี้ เราก็สามารถเลื่อนไปมาได้แล้วเห็นไหม
ว้า
ว้าวจริงด้วยเจ๋งไปเลย
วจริงด้วยเจ๋งไปเลย
ว่าแต่ลิปดากับโพล่ามาทำกันที่นี่ ไม่เอากลับกันลำบากเหรอ
อ๋อจริงด้วย
จริงด้วยสิ
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ เห็นไหมล่ะครับ ว่าบนท้องฟ้ามีอะไรอยู่ตั้งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาว ก้อนเมฆ แต่ทำไมเราถึงมองเห็นของบนท้องฟ้าในตอนกลางวันกับกลางคืนไม่เหมือนกัน จำกันได้ไหมครับ รู้ไหมครับว่าท้องฟ้าที่เราเห็นมีรูปร่างยังไง เพราะโลกของเรามีรูปร่างเป็นทรงกลม ท้องฟ้าที่เราเห็นนั้นก็จะมีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมรูปโดมครอบเราอยู่นั่นเอง และด้วยความที่โลกหมุนรอบตัวเองและหมุนรอบดวงอาทิตย์ทำให้เกิดกลางวันและกลางคืน ซึ่งในเวลากลางวันแสงจากดวงอาทิตย์ทำให้เราไม่สามารถมองเห็นดวงดาว หรือเห็นได้ไม่ชัด ต่างจากในเวลากลางคืนที่เราสามารถมองเห็นดวงจันทร์และดวงดาวได้อย่างชัดเจน เด็กๆ ก็ลองกลับไปสังเกตท้องฟ้ากันดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเหมือนกับที่ลิปดาโพล่าเห็นกันหรือเปล่า หรืออาจจะเจออะไรที่แตกต่างไปก็ได้นะครับ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากดูคลิปวิดีโอไปแล้ว เราเข้าใจเวลากลางวันกับกลางคืนเพิ่มมากขึ้นหรือยังคะ อันที่จริงเนี่ยกลางวันน่ะเด็กๆจะมองเห็นดาวด้วยนะคะ แต่ว่าแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยไปกลบทำให้เราไม่เห็นดาว เด็กๆจึงเห็นแค่ดวงอาทิตย์กับเมฆเท่านั้นในเวลากลางวัน ส่วนกลางคืนเนี่ย เราจะเห็นทั้งดวงจันทร์ ดาว และเมฆ สังเกตไหมคะว่าเจ้าเมฆเนี่ยอยู่ได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เด็กๆน่าจะ พอจะสรุปใจความได้แล้วใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เรามาถึงกิจกรรมของเราดีกว่า วันนี้ครูน้ำให้เด็กๆเนี่ย วาดรูประบายสี อ้าว มาฟังคำสั่งกันก่อนค่ะ คำสั่งก็คือ ให้นักเรียนวาดภาพแสดงความแตกต่างของเวลากลางวันและเวลากลางคืน แล้วระบายสีให้สวยงาม ลงในกระดาษ เอ สี่ ค่ะ แต่ว่าบางคนอาจจะบอกว่าไม่มีกระดาษ เอ สี่ ค่ะ เอากระดาษรายงานก็ได้นะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่จัดหาให้นะคะ ซึ่งในการวาดรูปเนี่ย ให้เด็กๆวาดรูปความแตกต่าง ว่ากลางวันกับกลางคืนเนี่ยมันต่างกันยังไง โดยครูน้ำมีตัวอย่างให้ดูหลายชิ้นเลยค่ะ เด็กๆค่อยพิจารณากันดูนะคะ ลองไปดูตัวอย่างกันเลย เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ผลงานออกมาสวยเหมือนตัวอย่างไหมคะ อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปแล้วส่งลงไลน์กลุ่มของห้องนะคะ ให้ครูประจำชั้นดู แล้วนำผลงานไปสอดไว้หลังหนังสือวิทยาศาสตร์เหมือนเดิมอย่าให้ยับ แล้วพอวันเรียนปกติ ครูจะให้คะแนนอีกทีหนึ่ง เงินรางวัลหนึ่งแสนบาท พร้อมบ้านและที่ดินนะคะ เดี๋ยวไปเอากับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เงินรางวัล แล้วก็อย่าลืมมาดูไลฟ์สดของเราวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ชั่วโมงวิทยาศาสตร์กับครูน้ำคงจบลงแค่นี้ วันนี้สวัสดีค่ะ